สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะมาดูในส่วนของสูตรนะครับ การใช้ 4T นะครับกับพืชผักและผลไม้ต่างๆนะครับ เรามาดูสูตรแรกนะครับ สูตรที่1นะครับ การใช้ 4T นะฮะกับผลไม้นะครับ การใช้ 4T นะฮะกับผลไม้ครับ1นะครับ1ช้อนนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นทางใบนะครับ และก็รอบๆโคนนะครับระยะเวลาในการฉีดนะครับ15 วันต่อ 1 ครั้งนะฮะยกเว้นช่วงดอกบานนะครับเราไปดูสูตรการใช้ 4T กับข้าวโพดนะครับสูตรการใช้ 4T กับข้าวโพดนะครับอัตราการใช้นะฮะ1ซองนะฮะต่อน้ำ800 ลิตรนะครับ1ซองนะครับต่อน้ำ800 ลิตรนะครับข้าวโพดเล็กนะครับอายุ 15 ถึง 30 วันนะครับ1ซองนะฮะสามารถนะฮะใช้ได้ 20 ถึง 30 ไร่นะครับ1ซองสามารถใช้ได้ 20 ถึง 30 ไร่นะฮะข้าวโพดใหญ่นะครับอายุ 45 วันนะฮะขึ้นไปนะฮะสามารถฉีด 4T ได้นะครับ1ซองนะฮะต่อน้ำ800 ลิตรนะครับใช้ได้พื้นที่ประมาณ 15-20 ไร่นั่นเองนะครับ เราไปดูสูตรการใช้ 4T นะฮะกับอ้อยนะครับกับอ้อยนะครับอัตราการใช้ 4T นะฮะ1ซองนะฮะต่อน้ำ800 ลิตรนะครับอ้อยเล็กนะครับอายุไม่เกิน 45 วันนะครับสามารถใช้ได้ 20-30 ไร่นะครับอ้อยใหญ่นะครับผมอ้อยใหญ่นะครับอายุ 45 วันขึ้นไปนะครับสามารถใช้ได้ 15 ถึง 20 ไร่นะครับ เราไปดูการใช้สูตร 4T นะครับ กับเห็ดนะครับ ก็คือนะครับการใช้ 4T กับเห็ดนะครับครึ่งช้อนนะฮะต่อน้ำ20 ลิตรนะครับครึ่งช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นบางๆนะครับตรงที่หน้าก้อนเห็ดนะครับหลังจากการเก็บนั่นเองนะครับ เราไปดูในส่วนของการใช้ 4T กับผักสวนครัวนะครับการใช้ 4T กับผักสวนครัวนะครับก็คือ การใช้ 4T กับผักสวนครัวนะครับครึ่งช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับครึ่งช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ ระยะเวลานะครับ ระยะเวลาในการฉีดพ่นนะครับ7 ถึง 10 วันต่อครั้งนะครับ เราไปดูการใช้ 4T กับยางพารานะครับการใช้ 4T กับยางพารานะครับอัตราการใช้นะครับ1ซองนะฮะต่อน้ำ800 ลิตรนะครับ1ซองต่อน้ำ800 ลิตรนะครับฉีดพ่นรอบๆโคนนะครับและบริเวณหน้ายางนะครับ10 ถึง 15 วันต่อครั้งนะครับ10 ถึง 15 วันต่อครั้งนะครับเพื่อเพิ่มปริมาณนะครับและเปอร์เซ็นต์ของน้ำยางนะครับช่วยป้องกันโรคต่างๆนะครับในยางพาราเช่นนะครับป้องกันโรค หน้ายางตายนิ่งนะครับป้องกันโรค นะครับป้องกันโรคเส้นคำที่หน้ายางนะครับหน้ายางจะนิ่มๆนะครับ